โอ้ทำอะไรแล้วเนี่ย หึ
ทำกระท้อนทำกระท้อนแช่อิ่ม
ทำอะไรแล้วเนี่ย กระท้อนแช่อิ่ม
ทุบให้มันนุ่ม
ทุบให้มันนุ่ม
เพื่อให้น้ำที่
อ๋อ
เราใส่น้ำตาลน้ำปลา แล้วก็แช่ไว้
อ่า แช่ไว้
แล้วมันก็จะนุ่ม
แล้วมันก็จะนุ่ม
แล้วก็กินได้
กินได้ 14 สิงหา 2566 คุณปัทมามาตุลี ค่ะ พามานอนบ้านหนึ่งคืนเช้ามาก็พาไปตะลุงตลาดหาญาติโยม เสร็จแล้วซื้อกระท้อนตลาดที่เกาะคานะคะ แล้วก็บอกเธอว่าทำได้ไหมเนี่ย กระท้อนลอยแก้ว ก็ทำได้เนาะโอ้อย่างสวยนะคะ
อืม อืม
ทำอย่างดีจ้ะ
อืม
โอ้เนี่ยอ่ะก็เตรียมเครื่องไว้ให้
อืม
เตรียมเครื่องไว้ให้อ่ะใส่ถ้วยแล้วยังไงต่อ
อืม เอาน้ำ
ฮะ
ปลาใส่
เอาน้ำปลาใส่อ่ะใส่
เอาน้ำตาลใส่ก่อน
อ่ะน้ำตาลเอาน้ำตาลใส่ เอากระมังออกไปซะกระมัง
เดี๋ยวก่อน
เทเลย
มันเปิดแล้วเหรอ
ไม่ได้เอา ช้อนนะเหรอช้อนไม่มีเปิดแล้วจะเทก็ได้ใส่ช้อนก็ได้แล้วแต่
เดี๋ยวก่อน
ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไป ล้างมือแล้วบอก
อืม แล้ว แล้ว
ใส่ลงไปอย่าให้น้ำ